สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผู้บริหารแสนสิริ ส่งคำถามเดือดถึง 250 สว มีสิทธิ์เหนือคน 38 ล้านคน ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน ผู้บริหารแสนสิริ เศรษฐา ทวีสิน ส่งคำถามเดือดถึง 250 สว มีสิทธิ์เหนือคน 38 ล้านคน มาเลือกนายกรัฐมนตรี ถามลั่น อะไรคือความเท่าเทียม หลังที่ประชุมรัฐสภามีมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญศึกษาก่อนลงมติ รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งที่พรรคฝ่ายค้านไม่เห็นด้วย และระบุว่านี่คือการยื้อเวลาในการแก้รัฐธรรมนูญ พร้อมกับวอล์กเอาท์ไม่ร่วมกมธ.ชุดดังกล่าวมีความคิดเห็นจากนายเศรษฐา ทวีสิน กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ได้ทวีตข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่า 38 ล้านคน เลือกสส 500 คน 10 คนคัดเลือก สว 250 คน สิทธิ์ของคน 38 ล้านคน น้อยกว่า 10 คนผู้คัดเลือกสวกี่เท่า 250 สว มีสิทธิ์เลือกนายกอีกด้วย ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน คิดมุมไหนกลับไปกลับมากลับหัวกลับหางจะกี่รอบก็ตาม ไม่มีเหตุผลใดๆจะมาหักล้างได้ว่า คนที่เห็นว่าควรมีสว มีความเชื่อเรื่องหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ หรือเชื่อในความเท่าเทียมกัน ก่อนหน้านี้นายเศรษฐาได้ทวิตข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัว ระบุว่าผลจะออกมาอย่างไร ผมว่าท่านสวสส มีความรู้และสติพอที่จะออกเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เท่าที่ได้ตามมา หลายท่านใช้เหตุผลได้ดี บางท่านตรรกะท่านเหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นขั้นแรกในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และสามารถให้บ้านเมืองเดินหน้าได้ด้วยสันติวิธี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ